ข้าวของจำเป็นในแต่ละวันจะพุ่งทะลุเพดานเลยทีเดียว ท่ามกลางค่าจ้างทั่วประเทศที่ยังคงอยู่ในสภาวะที่เฉื่อยชา นะครับนอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่บริษัทต่างๆอาจจำเป็นจะต้องปลดพนักงานจำนวนมากส่วนหนึ่งในมาตรการลด ค่าใช้จ่ายก็ได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศมีหลายประเด็นนะร้อนๆที่เกี่ยวข้องทั้งเศรษฐกิจสังคมและก็การเมืองและความรุนแรงของมหาอำนาจ เริ่มต้นนะราคาน้ำมันก็ปรับขึ้นจากอุปสงค์ของสหรัฐอเมริกาหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดในกรอบแคบๆทองคำลง 32% ราคาน้ำมันปรับขึ้นนะครับจาก สัญญาอุปสงค์การฟื้นตัวของสหรัฐอเมริกาส่วนวอลล์สตรีทนะครับปิดในกรอบแคบๆทองคำปรับลดราว 1% นักลงทุน พักหายใจหายคอนะครับ ก่อนหน้าจะแพร่ข้อมูลอัตราเงินเฟ้อในสัปดาห์นี้ นะครับในขณะที่สวีเดนก็กล้าว พร้อมตั้งขีปนาวุธนะครับ เคลียร์นาโต้นะครับหากเข้าสู่ภาวะสงคราม รัฐมนตรีเขาไปฮะนายกรัฐมนตรีของสวีเดนระบุว่าเปิดกว้างสำหรับการอนุญาตให้ตั้ง อาวุธนิวเคลียร์ในดินแดนของสวีเดนในช่วงเวลาแห่งสงคราม แม้มีเสียงเรียกร้องให้สมาชิกใหม่ของนาโต้แห่งนี้แบนการประจำการดังกล่าว รัฐสภาของสวีเดนก็เตรียมลงมติ ข้อตกลงความร่วมมือกลาโหมฉบับหนึ่งกับสหรัฐอเมริกาในเดือนมิถุนายน ที่จะเปิดทางให้อเมริกันนั้นเข้าถึงฐานทัพในสวีเดน นะครับและอนุญาตให้สหรัฐอเมริกามีคลังอาวุธและยุทโธปกรณ์ภายในประเทศแถบสแกนดิเนเวียแห่งนี้ นะครับในขณะที่รัฐบาลของสหรัฐอเมริกา ไม่เห็นมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐอเมริกา เผยรัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนไม่ได้มองการสังหารชาวปาเลสไตน์ในกาซาเป็นฝีมือของอิสราเอล ระหว่างการทำสงครามกับฮามาสเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แต่เน้นย้ำเสียงเรียกร้องให้รัฐยิวดำเนินการมากกว่าเป็นที่อยู่ในการปกป้องพลเรือนและผู้บริสุทธิ์ นะครับในขณะที่รัสเซียก็กล้าว พร้อมเสนอหากตะวันตกอยากลงสมรภูมิรบ เพื่อยูเครน ถ้าตะวันตกอยากสู้รบเพื่อยูเครนในสมรภูมิรัสเซียก็เตรียมสำหรับสิ่งนี้ จากคำประกาศกร้าวของเซียเกลาฟลอฟรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซีย เมื่อเร็วๆนี้รัสเซียยกระดับคำเตือนเสียงเข้มขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับ อันตรายจากการเผชิญหน้าโดยตรงกับนาโต้นับตั้งแต่ประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครองแห่งประเทศฝรั่งเศส ปฏิเสธตัดความเป็นไปได้ในการส่งทหารตะวันตกไปสู่สมรภูมิยูเครน ในช่วงเวลาใด ช่วงเวลาหนึ่ง นะครับในขณะที่ ผู้สันทัดกรณีเชื่อกลุ่มบริกส์นะครับแห่ตุนทอง เป็นแผนโค่นดอลลาร์ทุบเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา ท่ามกลางการเข้าซื้อทองคำ อย่างมันมือของบรรดาสมาชิกของกลุ่มบริกส์โดยเฉพาะจีนโหมกระพือแดง คาดเดานะครับจากเหล่าผู้สันทัดกรณีว่าอาจเป็นการเลี่ยงเป้าหมายที่จะทำการโค่นล้มดอลลาร์และบางส่วนและเชื่อว่าบริกส์นะครับหยุด ใช้เงินสกุลของสหรัฐอเมริกา เศรษฐกิจของอเมริกันก็ถึงขั้นอยู่สภาวะอัตราเงินเฟ้ออย่างรุนแรงเลยทีเดียวนะครับในขณะที่บังเอิญเจอกันนะ สื่อแฉ ทัพเรือของสหรัฐอเมริกาและไต้หวันซ้อมรบร่วมโดยไม่ได้นัดหมายใน บริเวณ แปซิฟิกเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาและไต้หวันได้เปิดปฏิบัติการซ้อมรบระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิก เมื่อเดือนเมษายนโดยไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการสะท้อนความกระชับความร่วมมือด้านกลาโหมเพื่อต่อต้านภัยคุกคามจากจีน นับตั้งแต่วัน จะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นแหล่งข่าวรอยเตอร์ซึ่งไม่ประสงค์ออกนามยืนยันว่าการซ้อมรบครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษายน ในมหาสมุทรแปซิฟิก ฝั่งตะวันตกและมี ทรัพย์สิน ทางทหารหลายรายการเข้าร่วมด้วยแหล่งข่าวย้ำว่าการซ้อมรบครั้งนี้ไม่มีอยู่จริงในแง่การทหารและถูกเรียกว่าเป็นเพียงการพบกันโดยบังเอิญในทะเล นะครับภารกิจลับดังกล่าวมีเรือของกองทัพทั้งสองฝ่ายเข้าร่วมประมาณ6ลำรวมถึงเรือฟริเกตและเรือสนับสนุนส่งเสบียง และใช้เวลาหลายวันเพื่อฝึกปฏิบัติการพื้นฐานเช่นการสื่อสารเติมเชื้อเพลิง เติมเสบียงรวมถึงปฏิบัติการเชิงยุทธวิธีอย่างเช่นการค้นหาเป้าหมายใต้ทะเลเป็นต้นนะซึ่งเป็นปฏิบัติการที่เริ่มลงมืออย่างทันที อากาศก็วิปริตฮะปรากฏว่าพายุซัดป้ายบิลบอร์ดยักษ์ ถล่มที่มุมไบ ทับคนเสียชีวิตไปอย่างน้อย14ราย พายุที่พัดกระหน่ำนครบุมไบของอินเดียทำให้ป้ายโฆษณาบิลบอร์ดขนาดใหญ่พังล้ม ทับคนเสียชีวิตไปอย่างน้อย 14 รายมีผู้รับบาดเจ็บจำนวนมากรายงานระบุว่าฝนที่ตกลงมาอย่างหนักพร้อมพายุนะครับทำให้ป้ายบิลบอร์ดขนาดยักษ์ถล่มลงมาเข้าใส่บ้านเรือนประชาชน ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง บนถนนที่มีการจราจรอย่างหนาแน่นนะครับเหตุการณ์นี้มีชาวบ้านหลายคนติดอยู่ในซากปรักหักพัง และปฏิบัติการกู้ภัยต้องดำเนินการช่วยเหลือจนถึงกระทั่งถึงกลางดึกจึงพบผู้ได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิตทั้งหมด นักบินสารภาพก็ทำเครื่องบินดีเลย์เป็นชั่วโมงนะครับเพราะมัวแต่ไปซื้อพิซซ่าให้กับลูกเรือ ผู้โดยสารนะฮะคนหนึ่ง และได้มีการโพสต์ข้อความบนสื่อสังคมออนไลน์ถึงกับอึ้งเมื่อปรากฏภาพคลิปวิดีโอนักบินกำลังประกาศชี้แจงกับผู้โดยสาร ซึ่งสาเหตุทำให้นักบินต้องออกเดินทางล่าช้าเป็นชั่วโมง นะครับเพราะเหตุผลของเขาคือติดธุระไปซื้อพิซซ่าให้กับลูกเรือประจำเครื่องบิน นะครับ วิดีโอที่เผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์กระพือกระแสหลักพบเห็นนักบินสารภาพว่าขึ้นเครื่องล่าช้าเนื่องจากมัวแต่ไปซื้ออาหารที่ดีกว่า ที่มีอยู่ในให้กับลูกเรือนะครับซึ่งดูเหมือนลูกเรือจะไม่สามารถ รับประทานแซนด์วิชนะครับระหว่างเดินทางได้ลูกเรือคงจะเบื่อนะครับในขณะที่จีนก็ปล่อยตัวนักข่าว นักแฉเหตุการณ์โควิด -19 ในอู่ฮั่นหลังจากคุมขังมาเป็นเวลา 4 ปี นักข่าวพลเมืองของจีนได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำหลังจำคุกเป็นเวลา 4 ปีจากการตีแผ่สถานการณ์โควิด -19 ที่อู่ฮั่นเมื่อช่วงปี 2020 โดยไม่ได้รับอนุญาตจากทางการ นะครับ จางฉาง วัย 40 ปีได้เดินทางออกจากนครเซี่ยงไฮ้ที่อู่ฮั่นเมื่อช่วงต้นปี 2020 ได้โพสต์ภาพในโรงพยาบาลที่แออัด ไปด้วยผู้คนที่ล้มป่วย และท้องถนนที่เงียบเหงา ซึ่งสิ่งที่เธอบอกเล่านั้นสะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์ในอู่ฮั่นรุนแรงกว่าที่สื่อทางการจีนนั้นได้มีการนำเสนออย่างมาก ค่ายนะครับ อากาศยานของจีนก็เริ่มมีการ ออกแบบนะครับเครื่องบิน C939 นะครับของบริษัทโคแมค เครื่องบินส่วนตัวนะครับกว้างรุ่นใหม่ หลังคว้าออเดอร์ C911 ทะลุ 1,000 ลำ บริษัทอากาศยานพาณิชย์แห่งประเทศจีน นะครับก็เตรียมออกแบบเครื่องบินชนิดลำตัวกว้าง รุ่นใหม่ฮะ ภายใต้ชื่อ C939 นะครับ ซึ่งคาดว่าจะเป็นเวอร์ชันขนาดใหญ่กว่าเครื่องบิน C929 เครื่องบินแบบ 2 ช่องทางรุ่นแรกของโคแมกนะครับซึ่งอยู่ในขั้นตอนของการออกแบบเช่นกัน นะครับอีกปรากฏการณ์ก็เป็นเรื่องของประเทศไทยฮะ สงครามรถ EV สหรัฐอเมริกากับจีนก็เดือดสื่อนอกก็ตีข่าวว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเทสลาจะใช้ประเทศไทย นะครับเป็นฐานการผลิตลดการพึ่งพาจีน สำนักข่าวเอเจนซี่กับรอยเตอร์รายงานว่า สงครามรถยนต์ไฟฟ้านะครับสหรัฐอเมริกาจีนยังคงดุเดือดสื่อนอกชี้ไทย ขึ้นแท่นอาจเป็นฐานการผลิตรถเทสลาเพื่อลดการพึ่งพาตลาดของจีนในระหว่างที่อีลอน มัสก์นะครับกลายเป็น เบอร์ เชียกส์นะครับสั่งปลดพนักงานครั้งมโหฬารผู้บริหารระดับสูงไม่ต่ำกว่า 7 คนลาออก รวมในนั้นก็รวมถึง จูเรียขอไปให้เรนจี้ชู หัวเรือใหญ่ผลิตรถบรรทุกไฟฟ้านะครับไซเบอร์ทรัค เรือธงของค่ายก็ประกาศลาออกเช่นกัน ในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้ นะครับสิ่งที่น่าสนใจ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนของอีลอน มัสก์นะครับที่จะมาตั้งฐานการผลิตเทสลา นะครับซึ่งทาง CNBC ได้รายงานเรื่องนี้จากสหรัฐอเมริกาว่าโจไบเดนได้มีแผนสกัดรถไฟฟ้าของจีน เพื่อที่จะปกป้องอุตสาหกรรมภายในประเทศด้วยการขึ้นภาษี นำเข้าถึง 100% นะครับหลังจากที่ CEO ค่ายรถ แล้วก็นักการเมืองพากันนะนั่งไม่ติดเมื่อค่ายรถ BYD ออกรถไฟฟ้า 5 รุ่นนะครับซึ่งมีราคาต่ำกว่า 698,000 บาท ขออภัย 8,000 หยวน หรือราวประมาณ 10,000 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาแค่นั้นเอง ปัจจุบันนี้รถไฟฟ้าจีนจึงอ้างอิงจาก พลังงานระหว่างประเทศคิดสัดส่วนเป็น 60% ของทั้งโลก นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีการประเมินนะครับว่าอีลอน มัสก์เนี่ยก็จะมาผลิตอย่างประเทศไทย นะครับแล้วก็เชื่อว่าไทยจะเป็นหนทางที่เป็นไปได้ นะครับจากมีต้นทุนส่วนรถยนต์ใกล้เคียงกับจีนเพื่อทำให้ลดต้นทุนการผลิตลง นะครับแล้วก็มีการระบุไทยเป็นทางเลือกมาตั้งแต่ยังคงเข้าถึง supply chain ที่สนับสนุนโรงงานผลิตในเซี่ยงไฮ้และไม่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของทางฝั่งปักกิ่งนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวในช่วงเวลานี้ เรื่องของทองคำนะฮะยังคงเป็นประเด็นใหญ่นะครับราคาทองคำยังคงสูงอยู่นะครับแต่ราคาทองคำมีคนตั้งคำถามว่ามีโอกาสจะขึ้นถึง 50,000 หรือไม่ นะครับสำหรับผมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก ตอนนี้สาเหตุที่ทองกำลังขึ้นเนื่องจากสงครามกำลังเกิด นะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยมักจะใช้ ส่วนต่างนะครับจากผลกำไรเนี่ยไปสนับสนุน กลุ่มที่ทำสงครามทุกครั้งแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือกลุ่มบิชนะครับ ที่จีนเป็นสมาชิกกลุ่มกลายเป็น ผู้ที่มีทองคำนะครับ รายใหญ่ที่สุดของโลก นับตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นมาและสะสมทองคำขึ้นทุกๆเดือน จากมูลค่าสภาทองคำพบว่าจีนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้สมาชิกกลุ่มบริกรายอื่นๆเข้าซื้อโลหะที่มีค่าชนิดนี้ในฐานะทุนสำรอง นะครับไม่ใช่ดอลลาร์อย่างที่เคย ทั้งที่แค่ช่วงเวลา 18 เดือนที่ผ่านมาปักกิ่งสะสมทองคำเพิ่มขึ้นอีก 300 ตัน นะครับเป็นมูลค่าถึง 561,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับผู้สันทัดกรณีก็มีการวิเคราะห์นะครับปิดท้ายว่ากลุ่มบริกและประเทศอื่นๆหยุดใช้ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา เมื่อไหร่เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาถึงขั้นจะเกิดอัตราเงินเฟ้ออย่างรุนแรงนะครับ ราคาข้าวของจำเป็นในแต่ละวันจะพุ่งทะลุเพดานเลยทีเดียว ท่ามกลางค่าจ้างทั่วประเทศที่ยังคงอยู่ในสภาวะที่เฉื่อยชา นะครับนอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่บริษัทต่างๆอาจจำเป็นจะต้องปลดพนักงานจำนวนมากส่วนหนึ่งในมาตรการลด ค่าใช้จ่ายก็ได้นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์ นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน